สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูคุณตาหรือว่าคุณปู่ครับแล้วแต่จะเรียก <laughs> แล้วก็ตัวนี้ฟุโซครับ ฟุโซ หรือว่ามิซูบิชิเอ๊ะติดฟุโซ มิซูบิชิ ไม่ ดำก็ แก่ รถขุดก็เก๋าครับ คนขับก็อายุเยอะโอ้ยว่าสั้นพี่น้องเอ้ย รวมกันนี่ <laughs> เอา แปดน็อตหน้าหลังครับ ตัวนี้ หก ดี ว่า หก ดี สิบหก หรือ หก ดี สิบเจ็ด <laughs> อ่ะ นี่ทนายป้อมนะครับ ทนายป้อม สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> แจกสติกเกอร์หน่อย เอาจวดๆนะ <laughs> บอเป็นหยัง ตัวนี้มีอินวอยเนาะอินวอยมี ท่านใดสนใจนะครับตัวนี้ว่าจะปล่อยอยู่สักสี่สิบ สี่สิบห้าเรามาคุยกันเอาครับนะ สี่สิบห้าก็สักสี่สิบสองนี่ น่าจะโอเคครับ เมื่อกี้ไปงัดตอยูคามา โอ้เล่นบอลลึกประมาณห้าเมตรแล้ว Komatsu PC สองร้อยขีดห้าครับ control ยาว control ยาวตัวนี้ซื้อมาจากนครปฐม อดีตเคยแรงเคยดังเคยหล่อแต่ก่อนเป็นสีเหลืองหมดเนี่ย แล้วก็ทำสีน้ำเงิน เอา เอฟ อาร์ อาร์ สองหนึ่งศูนย์ <laughs> วิ่งไปกลับเกือบ เกือบสิบเกือบยี่สิบโลครับ โอ้เปิดบ่อประมาณหนึ่งไร่ เปิดได้ลึกครับเราจะขุดลึกเข้าไปอีก โอ้มีสายเข่าพี่น้องเอ้ย แม่ยังไม่ต้องรับดีกว่า ดูว่าเขาใส่กี่อุ้ม เห็นอย่างนี้ โอ้ไม่เกเรครับ ทนายป้อมว่าไม่เกเรนะ แม่ยานางดีมากแกบอก ไม่ค่อยได้ซ่อมครับ เครื่องหกสูบเทอร์โบ Direct Injection หก ดี เก้าห้า เป็นเครื่อง Komatsu นะครับรุ่นนี้ผลิตที่ Japan ร้อยเปอร์เซ็นต์ รุ่นห้าปัจจุบันก็มารุ่นสิบเนาะ เอ็ม ศูนย์ รุ่นสิบ เดี๋ยวก็จะออกรุ่นสิบเอ็ดแล้วจะเรียกคุณปู่หรือว่าคุณตาก็ได้ครับ โอ้ช่วงกดก็จะมีควันนิดหน่อย เอวก็มีน้ำมันออกนะครับธรรมดา ช่วงล่างโอ้แท็กยังโอเคอยู่ ฟันนี่หักไปซี่หนึ่งครับอายุเยอะ โอ้โหแต่ว่า บุงกีก็ <laughs> ตามสภาพพี่น้องตามสภาพ บุงกีนี่อาจจะรวมหน่อยไปทำสักแกบอกว่าไม่มีเวลาทำงานงานเยอะครับ อ่ะ เอฟ อาร์ อาร์ สองหนึ่งศูนย์ สี่ เอช เค หนึ่ง สี่สูบเทอร์โบคอมมันเร็ว จัดไปแล้วครับ มีอินวอยพี่น้องเครื่องเดิมปั๊มเดิม ว่างๆแกแต่งสโลป โอ้โซ่ยังโซ่ยังเต็มพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้ช่วงล่างนี่ ตัวเดินไฮแดด ใบแท็กยังหนาอยู่ ท่านใดสนใจนะครับสี่แสนห้ามาต่อรองกันเอา ติดต่อได้ครับศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง แอร์เย็น โอ้แต่ยอมรับช่วงล่างเต็มมันต้องเต็มเลย รุ่นนี้ถ้าไปเอานอกก็อยู่สอง ก็อยู่ล้านกว่าบาทครับ ถ้าล้างดีๆน่าจะโอเคนะ เออ แอบในร่มนะครับ โดยรวมแล้วก็ ภูมิอาร์มไม่มีปะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวดูก่อน อ๋อมีสายเข้ามา ว่างๆแกก็แต่งครับแต่งขอบสระ ใบแท็กไม่กว้างนะครับอยู่ประมาณ หกสิบเซน โอ้แต่ยอมรับช่วงล่างดีมากครับ ฝาหม้อน้ำยังไม่เปิด เอาไปอาบน้ำหน่อยนี่ก็เปรี้ยเหมือนกันครับ สี่แสนห้า ศูนย์เก้าแปดสองเจ็ดสองสามเจ็ดห้าสอง รุ่นนี้จะเป็นปั๊มนิ้วแล้วนะครับปั๊มนิ้ว โอ้ล้อนำมีขยับนิดนึง เดี๋ยวรอสักครู่ครับรอดำมา อินวอยมีครับอินวอยมีตัวนี้ สำหรับนักปั่นหรือว่าเซียนรถขุด ที่มีทุนน้อยเนี่ยเอาไปตักหินตักทรายสบายครับ ยืนอยู่กับที่ ขยายปุงกีเอา เอาไปทำสวนบ่ ทำสวนทำฟาร์มก็ได้เหมือนกัน <laughs> ยอมรับว่าช่วงล่างเขาดีครับ ขูด โอ้รอดำมาครับรอดำสักครู่ น้ำหนักตีไปเลยครับยี่สิบตัน เครื่องยนต์นั้นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแรงม้าครับ Direct Injection หกสูบเทอร์โบ โอ้เดิน เดินคล่องครับเดินคล่อง โอ้แคเรียหายไปไหนลูกหนึ่ง อ่ะแกเการอครับ แอร์เย็น ช่วงล่างเต็ม แต่ว่าเครื่องไม่ได้ขึ้นไปดูครับ เชื้อเพลิงก็ ประมาณ สองพันห้าร้อย ครับ control ยาว control ยาว komatsu ก็น่าจะ เป็นรถที่ผลิต ถ้าพูดถึงนะครับรถรถขุดระดับ ยุคแรกๆของโลก เขา เขามีอายุครบร้อยปีครับสำหรับ komatsu ถือว่าไม่ธรรมดา เป็นค่ายที่ใครๆก็รู้จัก โอ้เวลาเดินก็ไม่โหลดครับไม่โหลด ท่านใดสนใจเอาไปบิวหรือจะเอาไปใช้นะครับ จัดให้ รอดำมาก่อนพี่น้องดำรอๆยังมาไม่ถึง อ๋อ แม่มาเจอโรโบคอปครับ หรือว่า เอฟ อาร์ อาร์ สองหนึ่งศูนย์ อ๋อ นี่แกะมาจาก อู่หลานกำนันสุดหรือว่าดาบเจม เขียวใบตองครับ เขียวใบตองอ่อน ไม่แน่ใจว่าซื้อมาเท่าไหร่คันนี้ <laughs> ยังไม่ถึงครับยังไม่ถึง เพื่อไม่ถึง สวัสดีครับ โอ้ เอฟ ซี เต็มบ่อเลยพี่น้องเอ้ย ถอยมาเท่าไหร่
นะครับ
คันนี้เท่าไหร่ แกะแกะมาเท่าไหร่ กี่แสน
รวมเบ็ดเสร็จหมดเลยนะครับ
เป็นเซนเลย
เจ็ดเจ็ดแสนแปดครับคันนี้
เจ็ดเจ็ดสิบแปด กี่เดือนละ
สามเดือนกว่าครับ
อ๋อเพิ่งสามเดือน ได้เล่มยัง ได้แล้วนะ เอฟ ซี บอ
ครับผม
อ๋อ ทนายให้ติ๊กเกอร์ยัง จ้ะเอาวิ่งกี่คันวิ่งกี่คันรถอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่ติ๊กเกอร์พี่อ่ะ
ยังเลยครับ
อ๋อ โอเค <laughs> เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวฝากให้ <laughs> โอ้เอาเอามาเจ็ดสิบแปดอ่ะ โอ้มันไม่แคบเจ็ดสิบแปดก็ถือว่าไม่แพงนะครับ อ่าเรียบร้อยครับ ออกมาได้สามเดือน ร้านนันสุดครับหรือว่าดาบเจม โอ้บ่อนี่ดินเป็นพันเที่ยวแน่เลย นี่ก็ ถ้ารถถ้าเทียบกับรถร้อยยี่ครับนะร้อยยี่ ร้อยยี่จะมีความคล่องตัวกว่า รถยิ่งใหญ่ก็จะช้าหน่อยครับ เพราะว่าน้ำหนักเยอะ เคลื่อนย้ายก็เหมือนคนแก่ไปเนาะ <laughs> อายุเยอะก็จะเดินลำบากหน่อย แต่ก็ยัง ทำเงินได้ ทำเงินได้นะครับ สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ เขายากบ่ โอ้ตอนแรกว่าจะจบอ่ะเอาอีกทีพี่น้องจบอีกอีกรอบสองนะ สี่สิบห้ามาคุยกันเอา สำหรับ สำหรับ komatsu PC สองร้อยขีดห้าครับ พวกพี่ร็อก หัวร็อกแต่ว่ายางนี่ อาจจะยางพัน ยางเก้า <laughs> ช่วง ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ control ชกมวยหรือว่า control ยาว รุ่นนี้ก็จะหาดูยากหน่อยปัจจุบันจะถูกชำแหละหมดแล้วครับ ยิ่งรุ่นสามรุ่นหนึ่งรุ่นสองนี่ เอา ไปแล้วครับจัดหนักยันเก้า อิสุเดกา จบอีกทีพี่น้อง นะครับดูการทำงานหรือว่าสนใจ ธุรกิจดินก็สอบถามได้ครับศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ